แม่บ้านรีวิวสวัสดีค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดรูปกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ เริ่มแรกนะคะเราจะนำเป็นข้าวโอ๊ตนะคะ ครึ่งถ้วยตวง แล้วก็จะเป็นแป้งสาลีโฮลวีตนะคะ อีก ครึ่งถ้วยตวงนะคะ เราจะนำนะคะมารวมกันแล้วก็ไปปั่นให้ละเอียดค่ะ จากนั้นนะคะก็เทใส่ชามผสมเลย วันนี้มันจะเป็นคุกกี้แบบซอฟต์นะคะ แล้วก็ใส่ผงฟูนะคะ หนึ่งช้อนชา เกลือ หนึ่งส่วนสี่ช้อนชา น้ำตาลทรายแดงนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็เพิ่มความหวานด้วยนะคะ Stevia นะคะ น้ำตาลหญ้าหวานอีกสัก สาม กรัมนะคะ สองถึงสาม กรัมแล้วแต่เลยเนาะ แล้วก็วันนี้นะคะใช้ชาเขียวแบบผงยี่ห้อไมมัทฉะนะคะ สักประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ จากนั้นนะคะก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันก่อน พอเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่ไข่ไข่ไก่นะคะ สองฟอง แม่บ้านรีวิวใช้เบอร์เล็กนะคะ หนึ่งหรือสองก็ได้นะคะ ก็ลองดูนะคะ ถ้ามันเหลวเดี๋ยวเราค่อยมาแก้ทีหลังเนาะ ก็คนให้เข้ากันค่ะ จากนั้นนะคะเราจะใส่เป็นตัวครีมชีสนะคะ พอดีแม่บ้านรีวิวมีเหลือติดตู้เย็นอยู่นะคะ เขาบอกว่าถ้าเปิดแล้วนะคะ ให้ใช้ประมาณสักสิบวันไม่เกินนี้นะคะ ก็คิดว่าเดี๋ยวทานไม่ทันก็เลยเอามาใส่นะคะ ก็ชั่งแล้วประมาณสักสี่สิบกรัมได้นะคะ ใส่ลงไปแล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ จากนั้นก็จะใส่เป็นช็อกโกแลตชิพนะคะ ตามชอบเลย ก็ยังรู้สึกว่ามันเหลวไปนะคะ เราก็เลยเติมแป้งสาลีโฮลวีตนะคะ อีกสองช้อนโต๊ะนะคะ แต่รอบนี้ไม่ได้ปั่นเนาะ มันก็จะแบบมีเป็นแบบไม่ละเอียดเท่าไหร่นะคะ ก็คนนะคะให้มันเข้ากันดีค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมวอร์มเตาอบด้วยนะ วันนี้ใช้ไฟที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศาค่ะ พอเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะไปเตรียมในส่วนของถาดนะคะ ใครมีกระดาษรองอบนะคะ ที่เป็นแผ่นพลาสติกเนาะ มันก็สบายไปเนาะ แต่วันนี้เราใช้เป็นกระดาษไขนะคะ เหมือนเดิมเลย ราคาถูกนะคะ กระดาษไขแผ่นรองอบนี้รู้สึกก็จะหลายร้อยเลยนะคะ จากนั้นนะคะ เราใช้ช้อนโต๊ะนะคะ ตักเป็นก้อนๆวางบนถาดเลยค่ะ จากนั้นก็จะใช้มือนะคะ ในการจัดรูปทรงเนาะ แล้วก็แต่งหน้าด้วยนะคะ เป็นช็อกโกแลตชิพนะคะใช้ สาม เม็ดนะคะ ต่อหนึ่งชิ้น แล้วก็โรยหน้าด้วยเป็นเกล็ดมะพร้าวอบแห้งนะคะ เพิ่มกลิ่นหอมนั่นเอง วันนี้นะคะ สูตรนี้มันได้ประมาณสักสิบสี่ชิ้นนะคะ ก็จะอบเป็นสองรอบเนาะ เตาอบเราเล็กนะคะ นำเข้าเตาอบที่ไฟหนึ่งร้อยแปดสิบองศา เปิดไฟบนล่างนะคะ สิบนาทีนะคะ ก็จะได้คุกกี้ชาเขียวหน้าตาประมาณนี้เลย อยากจะบอกว่าแบบกลิ่นหอมทั่วบ้านเลยนะคะ หอมมากๆเลย ทำไม่ยากนะคะ ใช้เวลาน้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อด้านในกันเลยค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มันจะเป็นแบบซอฟท์คุกกี้นะคะ ทำไม่ยากนะคะ แล้วก็รสชาติอร่อยด้วยนะคะ สูตรนี้หวานกำลังดีเลยนะคะ กำลังกลมกล่อมเลย เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ